สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจิรสุดาดีธรรมา ชั้นป.2/2 เลขที่ 7 วันนี้หนูจะมา เล่านิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนูค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าแห่งหนึ่ง มีราชสีห์ที่กำลังนอนหลับสบาย แล้วก็มีเจ้าหนูจอมซนตัวหนึ่งเข้ามาปีนป่ายบนตัวราชสีห์และราชสีห์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ราชสีห์เห็นหนูเลยคำรามใส่หนู หนูก็ร้องขอชีวิตเจ้าราชสีห์ หนูบอกว่าไว้ชีวิตข้าเถิด เดี๋ยวข้าจะช่วยท่านในสักวันก็ได้ ราชสีห์เลยหัวเราะเสียงดังว่า เจ้าอาจจะช่วยอะไรข้าได้ แล้วบอกว่าวันนี้ข้าอิ่มแล้ว ข้าไว้ชีวิตเจ้าวันหนึ่ง และเจ้าหนูได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีไป พอมาวันหนึ่ง ราชสีห์เดินเล่นอยู่ดีๆ ก็ติดกับดักนายพราน ราชสีห์เลยร้องเสียงดัง เจ้าหนู ได้ยิน เลยมาตามเสียง ก็เลยเจอราชสีห์ที่กำลังติดกับดักอยู่ เจ้าหนูไม่รอช้ารีบใช้ฟันอันเล็กๆ คมๆของเขากัดเชือก หรือว่ากัดตะข่ายจนขาด ราชสีห์เลยซาบซึ้งน้ำใจของหนู และบอกว่าขอบคุณมากนะ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะช่วยข้าได้ และเจ้าหนูก็บอกว่าไม่เป็นไร และหลังจากนั้นมา ราชสีห์กับหนูก็ได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูถูกหรืออย่าล้อเลียนคนที่อ่อนแอกว่า บางทีเขาอาจจะช่วยเราได้บ้างขอบคุณค่ะ